ถนนเข้าคอนกรีตของพี่ก็พี่ซื้อก็อย่างนี้แหละหันหน้าไปเนี่ยเนี่ยแปลงเนี้ย
อืม ครับ
ไม่ใช่แปลงนี้นะแปลงข้าง
ครับครับ
ของงานที่แกขายให้นะ
อ๋อ
เนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัดมาหาพี่แดงวันนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวให้มาดูระบบน้ำในสวนในแปลงนะครับผมซึ่งเป็น ก็คือชื่อร้าน เนตรจงกลนะครับขายต้นไม้ทีนี้ก็สงสัยในเรื่องราวเกี่ยวกับระบบน้ำช่วงหน้าแล้งนะพี่แดงนะสวัสดีครับพี่แดงครับผมเนี่ยพี่แดงพี่แดงคนสวยเหมือนเดิมนะครับผมให้มาดูระบบน้ำอยู่หลังบ้านบาดาลพี่ลึกขนาดไหนพี่
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ บาดาล อันนี้เจาะไปสี่สิบแปดเมตร
สี่สิบแปดเมตรเนาะขึ้นมากี่นิ้วประมาณนั้นประมาณสี่ สามสี่นิ้วเนาะ
กี่นิ้วไม่รู้ submerse เขาวางไว้ข้างล่างเลย
โอ้นะครับก็คือ นี่คือ
ดูดิบ
เอ่อคือแหล่งน้ำของเราเลย
ดิบขึ้นมา ใช่
หลักๆเลยนะครับก็ใช้หล่อเลี้ยงในแปลง
ใช่แล้วก็เดินรอบเลยรอบสวน
โอ้ครับครับ ทีนี้ขาดบ้างไหมพี่ช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยมันขาดมันพร่องไหม
ไม่ ไม่เลยค่ะ
โอ้นะครับ
ชั่วโมงละห้าพันลิตรอ่ะ
พี่แดงมีปัญหาไหมการดูดขึ้นมาแล้วไปใช้เลยเนี่ย
ไม่ค่ะไม่มีเลย
อืมก็คือใช้งานเลยไม่มีการมาพักใส่ถังใส่ถึง
ตลอด ไม่มีไม่มี ดูดดิบขึ้นมา
ดู ดูดิบขึ้นมาแล้วก็ใช้เลย
ใช่เลยค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าทางหน้าร้านดีกว่าหน้าสวนเราเนาะโอเคนะครับ
ได้ ได้จ้า
ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่พักของพี่พี่แดงเนาะอันนี้จำปีนะครับผมจำปีปลูกได้กี่ปีแล้วครับต้นนี้
จำปีค่ะ อันนี้เป็นไม้ล้อมมา
โอ้ล้อมมาเลยนะครับ
จากที่เลที่เลเหลือใบสองใบเพราะไม้มันติดแล้วไงเอามาลงดินก็แค่เดือนเดียวก็
อืม
แตกละ
โอเคเลยนะครับ
ขอให้น้ำถึง
ทีนี้หลุมเราขุดลงไปลึกไหมพี่
ก็อยู่ประมาณสักห้าสิบเซน
อ๋อห้าสิบเซนเลยเอามาลงเลย
จ้ะให้กว้างหน่อยให้กว้างหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำเวลาปลูกพวกไม้ล้อมนี่จะเน้นลูกค้าเลย ว่าเวลารดน้ำอย่ายืนฉีดแต่ข้างบนสายยางสุดตุดหลุม รับรองไม่มีเน่า ให้ชุ่มเลยเดี๋ยวก็แตกละ เนี่ย ดอกเขาจะเต็ม
ครับถามความนิดนึงพี่แดงไร่เราที่ร้านเราเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับ
อันนี้ห้าไร่สิบสามวา
ห้าไร่สิบสามวานะเผื่อพี่น้องเราก็มาชมทีหลังไม่รู้เนาะก็เป็นที่พักบริเวณนี้ก็เป็นที่พักของเราเลยนะครับผมเป็นที่พักสำนักงานเป็นสำนักงานนะครับ
จ้ะ ห้าโมงก็ปิดสวนละ จ้ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกกระดังงานะครับผม
เออ กระดังงาสงขลาเป็นไม้ต้น
โอเคนะครับผมโอ้สวยงาม
ต้น จ้ะ เออ
ออกส่งกลิ่นหอมเลยเนาะ
หอม
เดี๋ยวจะพาพี่น้องเราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับระหว่างในในแปลงนะครับผม
จ้ะ
ก็คือที่ร้านนี่แหละพูดง่ายๆที่ร้านของพี่แดงพี่แดงก็จะขายเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้
อันนี้น้ำก็ไว้ทำบุญ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงเรื่องน้ำเนี่ยนะครับคนบุญนะครับผมเรื่องน้ำประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม
เอออันนี้น้ำก็ไว้ทำบุญ จ้ะ
ครับผมเรื่อง
ลื่นไหล
เรื่องราวระบบน้ำนะครับ
ค่ะ
สายบุญด้วย
สายบุญ
<laughs> นะครับ
เออว่ากันไป
ก็อนุโมทนาในบุญด้วยนะครับผมเรื่องราวพวกนี้นะครับ
จ้า
ทีนี้ช่วงนี้ร้อนมากแล้งมากพี่แดงนะครับผมเราก็ได้น้ำบาดาลอย่างในจุดที่ต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ค่ะ
ในการบริหารจัดการในแปลง ทีนี้แรงดันมันพอไหมพี่แดง
ก็ไม่มีสะดุดเลย
อืม
สม่ำเสมอ
ครับ
เออไม่มีใช้ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงก็เสมอ
ทีนี้พี่วางจุดยังไงบ้างพี่
ก็วางรอบสวนเลยนะ
โอ้วางรอบสวน
อ่าจะใช้แล้วก็เปิดวาล์วแล้วก็เอาสวิตช์ขึ้นเลย
อืมนะครับ
ดูดดิบขึ้นมาไม่มีการพักน้ำ จ้ะ น้ำที่นี่ดี
อืม ครับครับ ทีนี้ไปดูต้นไม้บ้างเนาะในร้านเราตอนเนี้ยตอนนี้พี่แดงออเดอร์ ออเดอร์ที่เข้ามาช่วงหน้าแล้งๆอย่างเงี้ย
ตามออเดอร์
เขามาหาอะไรบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นไม้ที่ว่า ไม้ที่ปลูก อ่าหนึ่งเอาร่ม ปลูกบ้านใหม่ อ่าไม้เอาร่มก่อน background ก่อนแล้วก็ปลูกด้วยหญ้าแล้วก็ปลูกด้วยไม้ที่ อยู่แดด
ทีนี้คนที่เขาไม่รู้เลยพี่แดงมีข้อแนะนำยังไง
ต้องแนะนำค่ะ ต้องแนะนำ
แนะนำยังไงบ้างครับพี่สมมติว่าคนไม่รู้เลยเนี่ยหนูอยากจะซื้อต้นไม้ไปปลูกในสวนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลย อ่าถ้าไม่รู้เลยถ้าปลูกบ้านใหม่ บางคนก็จะชี้จุดมาเลยว่าจะปลูกหญ้า บอกถ้าปลูกหญ้าลักษณะบ้าน โล่งๆไหมแล้วก็ต้องมีว่ากว้างไหม ถ้ามีก็ต้องปลูกไม้ background ไว้ก่อนคือเป็นไม้ยืนต้นต้นใหญ่สักสองสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยกลบด้วยหญ้ามันจะได้ไม่ขุดทิ้ง เนาะ จ้ะแล้วก็เน้นน้ำ
อืมระบบน้ำด้วยเนาะ
ระบบน้ำนี่อันดับหนึ่งตอนนี้
ครับ
จ้ะ เช้ามารดน้ำ การรดน้ำต้นไม้ให้รดช่วงเช้าดีที่สุด เพราะมันจะคายออกซิเจนได้ดี นะ นั่นแหละให้ถึง
ทีนี้ให้พี่แดงพาไปดูเนาะตอนนี้มี
จ้ะ
มีตัวไหนบ้างนะครับที่
ตัวนี้ก็จะสวนอันนี้อึดทนอันนี้เตยด่าง
เตยด่าง
จ้ะอันนี้อึดเป็นไม้อึดเป็นไม้ทนอยู่แดดอันนี้เตยด่าง
อื ม ครับ
อันนี้อยู่แดดเปรี้ยงเลยชอบชอบมาก เตยด่าง
ตอนนี้ที่ร้านพี่พี่แดงขายต้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่สิบแปด
กระถางละเท่าไหร่อ๋อสิบแปดบาทอืม
เบอร์หกสิบแปดบาทแต่ถ้าเบอร์สิบเอ็ดก็อยู่ที่หกสิบห้า
ครับครับ
อย่ามันมีเบอร์แล้วแต่ไซส์ไม้
ครับ
จ้ะ ก็เพื่อโกศล
โกศล
อ่าโกศล
เหมาะกับ
ตากแดด
อ๋อแดดเหมือนกัน
แดด
ชอบแดดสู้แดดเลย
แดดเลย
นะครับ
โกศล
นี่
อันนี้ก็แดด ถ้าถ้าเอาคนเหลืองมันก็จะเหลืองถ้าโดนแดดนะ
ครับ
จะเหลืองชอบแดดมากต้นละห้าบาท
อืม ต้นละห้าบาทเองพี่แดงมันจะห้าสิบเซนเลยนะเนี่ยห้าบาทเลยเลย
ห้าบาท
โอ้โห
ห้าบาท
โอ้ครับครับและไซส์เล็กด้วยนะเท่ากันใช่ไหมพี่
อันไหนฮะเหมือนกันอ่ะไม้คนละตัว
อืมคนละตัว
อ่าแล้วก็อันนี้อ่าเป็นที่นิยมของพวกซุ้มกาแฟ
ครับนี่คือ
อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าน้ำพุ หรือเรียกง่ายๆหญ้าแดงหญ้าแดงหญ้าเขียวถ้าหญ้าแดงก็ยังมีชื่อเขาเม็กซิกันแต่ว่ามีดอกเหมือนกันช่อดอกเหมือนกันอันนี้เป็นที่นิยมของซุ้มกาแฟ
ครับ
ปลูก
อืม
ตามมุกตามอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับร้านกาแฟครับ
จ้ะมีช่อดอกจ้ะ อันนี้อยู่สิบบาท
อืมครับครับ
เป็นรั้ว
ใส่ริมรั้วเนาะ
เออเป็นรั้ว เข็มปลูกในรั้ว
ด้านนี้ก็จะเป็นเข็มใช่ไหมพี่
จากปลูกรั้วดอกแดงค่ะ
อ๋อนะครับ
เม็ดหนึ่งก็สิบเก้าต้นซิกแซกสลับฟันฟาง วันนี้สองบาท
อืม ต้นสองบาท
จ้ะ
เมื่อกี้ห้าบาทมาในสองบาทลดลงไปเรื่อยพี่แดง
อันนี้มันถุงเล็ก
<laughs> อ๋อ
สองบาทแล้วก็
ครับครับ
มันมาก็บาทกว่าเนาะกำไรก็หกสิบตังค์แปดสิบตังค์อย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
แต่ร้านนี้ชาดัดหมดเกลี้ยง
อืมชาดัดไม่เหลือแล้ว
อ่าชาดัดก็บาทหกสิบไม่เหลือแล้ว
ครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ยังมีพอสั่งมีออเดอร์
ค่ะแล้วก็เข้ามาค่ะ
ก็สั่งเข้ามานะครับผม
เขาหมดเกลี้ยงเมื่อวานนี้เขา
ที่คำว่าหมดนี่ไม่ใช่ว่าหมดเลยมีมาตลอด
ตลอดเพราะ
คุณสนใจไม้ชนิดไหนบอก
จ้ะเพราะรถวิ่งตลอด จ้ะ อ่าเป็นพวกไม้ดอกไม้เฉพาะกิจ ไม้เฉพาะกิจช่วงที่มีงานเทศกาลอย่างเงี้ยถ้าตัวนี้คือเฉพาะกิจอันนี้ยังไม่ได้รดน้ำ
ครับ
เอออันนี้อันนี้สิบบาท
ตัวนี้คือ
อันนี้หงอน
อืม
อันนี้หงอนไก่
โอ้โหสีสดนะครับ
จ้ะ
ชอบแดดเหมือนกันนะพี่นะ
แดดแดดชอบแดดอันนี้ อันนี้หงอนวันนี้สร้อย
ครับ หงอนไก่ซ่อนแต่สร้อย
สร้อยไก่
สร้อยไก่เนาะอ๋อ
ไก่ถ้าหงอนไก่จะเป็นโชค
ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่หงอนมันอ๋อดูข้อแตกต่างนี่หงอนนะครับอันนี้ช่อ
หงอน ใช่ อันนี้ช่ออันนี้เขาเรียกว่าสร้อยไก่
สร้อยไก่นะครับผม
จ้ะ อันนี้เฉพาะกิจก็อยู่ได้ประมาณหกเจ็ดเดือนก็ต้องโละทิ้ง
อื
เนาะมันเป็นไม้ล้มลุก
ม ไม้ล้มลุก
เหมือนพวกดาวเรืองพวกอะไร
ครับครับครับไม้ประดับไม้ดอกเนาะสวยงามแต่เฉพาะกิจ
ถ้าลูกค้ามาก็จะแนะนำ
ครับ
อย่างอันนี้แพงพวยเป็นไม้ดอกอันนี้ไม้ทั้งปี
เฉพาะกิจ อืม
ไม้ตลอดปีอันนี้เป็นไม้ยืนต้น
ครับ
อันนี้ยืนต้นเลยนะ
อยู่ได้นาน
ได้นานเป็นปีเลย
โอ้
อันนี้ก็ให้ปุ๋ยก็เดือนละครั้ง
ครับครับ
หวานปุ๋ย
ปุ๋ยที่ให้คือปุ๋ยอะไรครับพี่
อ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดสิบหกสิบหกได้
อืมพวกนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
ค่ะ
เอ่อเนี่ยไซส์นี้สิบบาท
สิบบาท สิบบาท
อ๋อนะครับผม
จ้ะ
แพงพวย
แดดเลยเปรี้ยงๆเลย
อืม
สวนครัวก็มีแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่
ครับ
อ่าอันนี้แก้วเจ้าจอม
แค่ข้ามมาฝั่งนี้แก้วเจ้าจอมนะครับพี่น้องครับไซส์นี้พี่พี่แดงนี่ล้อมมา
อ่าถ้าใส่นี้ ล้อมมาเลยพร้อมพร้อมปลูก
อืมพร้อมปลูกเลย
แล้วก็มีดอกค่ะ
ตอนนี้ไซส์ประมาณ
อันนี้สามพันเก้า
ราคาสามพันเก้า
สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่าๆเนาะ
จ้ะมันอยู่ที่ไม้สองนิ้วอะสองนิ้วหย่อนนะ
ครับคือไปลงได้เลยเนาะ
ลงได้เลยลงฝังหม้อไว้
ไปลง ครับผม
จ้ะ แล้วก็พวก เครื่องฟ้าอึดทน
เฟื่องฟ้านะครับ
จ้ะ
ชอบแดดชอบอึดด้วย
ตอบแดดจ้ะ
อืม
เครื่องฟ้าถ้าเป็นถุงก็ยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใส่นี่ยี่สิบบาทเนาะ
จ้ะยี่สิบบาทถ้าเป็นกระถางเป็นกระถางก็หกสิบห้า
ครับพี่ อืม
แต่อันนี้ชมพูฮอลแลนด์นี้เขาเรียกไม้หน้าสอง
ไม้หน้าสอง
ให้ร่มเงาอันเนี้ยดอกทั้งปีแล้วก็ใบไม่ค่อยร่วง
อืม ครับ
อันนั้นชมพูฮอลแลนด์นี่
ชงโคฮอลแลนด์พี่น้องนะครับไซส์นี้โอ้โหน่าน่าไปปลูกนะสวนหย่อมเนาะ
ใช่ จ้ะ
โอเคเลยนะ
กาวได้เลยอ่ะ
ครับ เหมือนกับพี่แดงบอกเนาะ background ก่อนเลยไม้หลัก
จ้าแม่กาวก่อนแล้วก็ค่อยตบด้วยไม้เล็กไม้น้อย
ๆครับ
แล้วก็น้ำต้องถึง
ค่อยๆแปะที่ผ่านที่ขาดไม่ได้ก็ไผ่
ไผ่
ไผ่ตรงนี้ก็เย็นนะไปปลูกไว้
อันนี้ไผ่เลี้ยง
เออทีนี้มันจะมีปัญหาพี่แดง คนไม่ค่อยรู้กับการไปปลูกไผ่ไปปลูกเขตแดนบ้างอะไรเงี้ยมันจะ
มันจะปลิวที่ใบอ่ะใบมันจะเยอะ
ครับ มันจะไปนะพอโตมามันจะไปละกับ
แต่อันนี้เขาเป็นไม้ที่ว่าเอาไปจัดสวน
จัดสวนมากกว่าอืม
จะเป็นแนวรั้วแต่ว่าเขาก็จะตัดแต่งอยู่เรื่อยนะ
ครับ
แล้วมันพวกนี้มันจะแตกหน่อ
ครับ
มีไผ่เลี้ยงไผ่หยกจีนไผ่เงินไผ่น้ำเต้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ของโรงแรมเดี๋ยวก็มาเอาเนี่ยอันนี้ก็สั่งเอาไว้
ให้ความเย็นเนาะ
จ้ะ
ความเย็นแล้วก็สวยงามด้วยเรื่องเรื่องราวของไผ่นะครับ
ไผ่ โอ้มันร้อนร้อนมากเลย
อากาศช่วงนี้นะครับพี่น้องครับยังไม่ถึงเมษาเลยนะครับ
ยังเลย
แต่ที่ได้เห็น ในส่วนของพี่แดงนะครับสวนเนตรจงกล
นี่แหละ
ก็ยังมีเขียวอยู่ที่เดียว <laughs> เพราะว่ามีระบบน้ำ
เห็นไหมเมื่อกี้ที่เห็นนะจำปีเนี่ยไซส์นี้แหละ
อ๋อนะครับผม
ไซส์นี้
นี่นะครับ
จ้ะ
ล้อมมาแล้วก็ลงไปปลูก
ล้อมาขุดแล้วได้ร่มเลย
ไปปลูกได้เลย
เพราะว่าไม้มันติดแล้ว
ครับ
เนี่ยแต่จำปีอย่างคือว่ารากไม่แรง พวกจำปีจำปาเนี่ยรากจะไม่ค่อยแรงแล้วก็ได้ร่มเงาดีและยิ่งตัดแต่งก็ยิ่งดี
อืม
แล้วก็
ไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่พี่พี่แดงถ้าคิดเป็นราคาเนาะ
ราคาอยู่พันสอง
พันสองนะครับพี่น้องครับไซส์นี้
นี่เห็นไหมกำลังแตก
นี่นะ
ใบเลือด
กำลังแตกนะครับใบอ่อนออกมานะครับผม
จะเห็นไหมแม่ค้านัดมาแล้วมารับของแม่ค้าอีกแล้ว
ได้ระบบน้ำ นะโคยนะครับผมโอเคคร่าวๆประมาณนี้ในไร่ในสวนก็ร้อนมากตอนนี้นะครับ
ว่า พวกหมาพวกอะไร
อ่านะครับยังมียังมีหมากด้วยหมากไซส์นั้นประมาณเท่าไหร่พี่พี่แดง
สวย เออหมากกอ กอละร้อยเอง
อ๋อกอละร้อยนะครับพี่น้องครับ
จ้ะแล้วก็ทอง
ก็ขอบคุณพี่แดงมาก
จ้ะแล้วก็ทองอุไรโอ้โหสวยมาก
ครับ ครับ
จ้ะ
ขอบคุณพี่แดงมากกับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับผม